สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง น่าอายน่าอายให้ฟังกันนะคะ โอเค มันเป็นวันเข้าค่ายเว้ย ก่อนมาเข้าค่าย1วันเนี่ย ก็เขาจะปิดให้หยุดเตรียมของ1วัน อ่ะ ก็เตรียมใช่ปะเตรียมกระเป๋า ก็ตอนนั้นแม่มาช่วยเตรียมก็ พอเตรียมปุ๊บ แบบว่า เดี๋ยว ไปหากางเกงในมาใส่เองแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็บอกโอเคโอเคแล้วก็ไม่ได้ฟังไปใช่ไหมวันต่อมาเนี่ยผอ.ประกาศว่าเดี๋ยวจะเดินทางนะ ทุกคนก็ต่างดีใจดีอกดีใจกัน แต่ว่า เรานี่เศร้าแล้วแบบอะไรวะ ไม่อยากไปไหนเลย อยากอยู่บ้าน อยากเล่นเกมอยู่บ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นเนี่ยก็ ไปถึงค่ายนะ ไปถึงค่าย คือตอนนั้นมันเป็นช่วงตอนเที่ยงๆอะก็ตะวันเริ่ม อยู่ตรงศีรษะเราเวลาแดดไม่อยู่ตรงแบบอยู่ตรงหน้าเลย แล้ว พวกครูฝึกอะไรเงี้ยก็อยู่แต่ในเต็นท์นะ ก็ปล่อยให้นักเรียนนับร้อยกว่าคนเนี่ยแบบมานั่ง ส่องแดด แบบเอาลืมตากันไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าจัดแสงกันยังไง <laughs> คืออยากให้ตัวเองอยู่ในร่มหน้าดำอย่างเงี้ยเหรอ ไม่อยากโดนแสงเงี้ย ก็ประมาณนั้นแหละ นะ จากนั้นเนี่ยครูฝึกพูดบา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  เรียบร้อย ก็ บอกให้นักเรียน เนตรนารีลูกเสือเนตรนารีทุกคนเนี่ยไปเอาของเก็บไว้ที่บ้านพักของตัวเองในแต่ละหมู่ แต่เขาบอกว่า บ้านหลังนึงเนี่ยมันก็จะมีคนอยู่ประมาณ20คนนะก็จะมีห้องน้ำข้างๆด้วย แล้วตอนนี้ตูขี้เกียจวาดบ้านเรือนอะไรเวท ก็ได้แหละนะ จากนั้นเนี่ยก็เอาของเก็บเรียบร้อยแล้วครูฝึกก็บอกว่าเดี๋ยวให้มารวมตัวกันใช่ป่ะก็ วันแรกผ่านไปด้วยดีครูฝึกก็บอกว่า ให้ไปอาบน้ำตอน6โมงใช่ไหมก็พอถึง6โมงปุ๊บก็มาอาบน้ำกันนะก็ตอนนั้นใส่กางเกงในอาบน้ำก็ใส่กางเกงในเปล่าวะ นั่นแหละนะ จุจุ จากนั้นเนี่ยก็ นั้นเนี่ยก็นอน ไม่จากนั้นเนี่ยก็แบบว่า เข้านอนใช่ปะถูกแล้ว เข้านอนแล้วทีนี้ก็คือแบบคือหากางเกงในตัวเองไม่เจออันนี้พูดจริงหากางเกงในตัวเองไม่เจอบอกเพื่อน เพื่อนข้างๆว่าเฮ้ยทำไงดี หากางเกงในตัวเองไม่เจอว่ะเพื่อนบอก ยืมเปล่ายืมเปล่า แล้วก็แบบ เบ้ไม่ดีกว่ามั้งมันเป็นของส่วนตัวแล้วก็แบบนอนคือวันนั้นใช้กางเกงซ้อนอย่างดีมีกางเกงซ้อนอยู่นะก็ โอเคก็ใส่กางเกงซ้อนข้างในแล้วก็ใส่กางเกงนอนทับ แล้วก็นอนไปใช่ป่ะวันต่อมาครูฝึกบอกว่า เดี๋ยวจะมี ไปเล่นฐานต่างๆนะอาจจะเปียกบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นคือความรู้สึกแบบ
ระเบิดเวลา
นั่นแหละ ก็ <sighs> ต้องลงน้ำไอเวนกางเกงในก็ไม่มีทำไงดี จากนั้นเนี่ยก็ ไปเข้าฐานคือเราพยายามที่จะ แบบว่าไม่เปียกเลย เพื่อที่จะมีกางเกงซ้อนไว้ใส่ อ่ะ จากนั้นเนี่ย ยู มันก็ต้องมีฐานหนึ่งที่ทุกคนต้องเล่น แล้วก็ต้องเปียกกันแน่นอนอยู่แล้ว ก็คือเป็นฐานแบบว่าเขาวงกต คือเขาวงกตนี่น้ำเป็นแบบเป็นน้ำโคลนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ ก็ลงไปท่านอย่างนั้นเลย แบบบอกผาผู้ฝึกว่าครูคะหนูไม่ลงน้ำได้ <laughs> เดี๋ยวครูคะหนูไม่ลงน้ำได้ไหมคะครูว่าเฮ้ยต้องลงนะเว้ยไม่ลงวันนี้ไม่ให้กินข้าวโอ้โห สวยละก็ลงไป ก็ ลงไปกับเพื่อนนะคือก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าไอ้ข้างล่างน้ำเนี่ยมันก็จะมี โคลนพวกใบไม้พวกหนอนอี้พวกแมลงที่ตายไปแล้ว เต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อะไรจะเข้าไปบ้างนะคือวันนั้นก็ จากนั้นเนี่ยก็มา อาบน้ำ มาอาบน้ำก็ เสร็จแล้วก็มากินข้าวก็คือวันนั้นก็ไม่ใส่กางเกงในเลย ไม่ได้ใส่กางเกงในเลยก็แบบ มันวิววิว <laughs> นั่นแหละก็ใส่กระโปรงใช่ไหมตอนกลับบ้านใส่ชุดเนตรนารี ถ้าลมพัดมาก็ นั่นแหละ แต่ว่าวันนั้นก็ดีนะที่ไม่มีลมพัดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีลมพัดนี่ ต้องเอาปิดตลอดอะ <laughs> เพราะงั้นมันไม่ได้อะมันโดนมันเห็นแน่นอนนะ ก็ พอกลับมาที่บ้านจบ แต่พอกลับมาที่บ้านอย่างเงี้ยก็ ถามว่าแม่ ลืมเอากางเกงในไปอ่ะแม่บอกว่าอ๋อ เอาใส่ไว้ให้ข้างๆเนี่ยก็เราก็เปิดดูใช่ไหมเอ้า ในกระเป๋ามีนี่ว่ะโอ้โหทำไมตูมันโง่ขนาดนี้มัน น่าจะแบบคิดลึก คิดเยอะเดี๋ยวคิดลึกนี่หมายความว่าแบบคิดประมาณว่ายังไงเดี๋ยวคิดแบบอยู่ในเนี้ยอยู่ในนี้แน่นอนในช่องนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เครียดอยู่ตั้งนานนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายแถมบางสิ่งเราก็ไม่ควรจำถ้ามันทำให้เจ็บแต่บางสิ่งก็ควรที่จะเก็บถ้ามันเป็นความเจ็บที่น่าจำจบ Holy fucking shit is a dinosaur Jason Chris What the fuck Oh my fucking god fucking dinosaur Holy shit What the fuck ร้องเพลงอะไรวะเนี่ย โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกวันนี้พี่จะมาร้องเพลงเราเล่นวันนี้หลังจากที่ดู การเล่าเรื่องน่าอับอายโง่ๆนะ ก็ <laughs> ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่มาเล่นเป็นฆาตกรนะแต่ว่า ไม่รู้จะทำอะไรดีคือพี่คิดว่าพี่จะทำ challenge ไม่เอา perk ไม่เอา add-on ไม่เอาเครื่องเส้นอะไรไปสักอย่างนะ เอาเป็นว่าเราไม่เอาอะไรไปสักอย่างนะดูซิว่าจะอะไรไปบ้างแต่พี่ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวกระต่ายดีไหมแบบ คือก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็น่าจะใช้แหละเพราะว่า มันก็ แบบเนี้ย โอ๊ยเล่นคุยเป็นเพลงอะนะยังโอ้โหยังหาห้องยังไม่เจออีกว้ายเจนค่ะโบค่ะนี่นุ่นค่ะนุ่นเองค่ะหล่อเล่นค่ะแม่มาออกมาเต้น
Wow.
ก็นะก็ไม่ได้เอา perk อะไรมาเลยรู้สึกว่า ความโหดของอุ้ยไอเจนเป็นเพราะว่า เอ้ยไม่เคยเห็นโทเทมเกิดตรงนี้เลยว่ะ โอ้เรียบร้อย อันนั้นนั่นนั่นนั่น อุ้ยอุ้ยเสร็จกันมายังวะ แม่งโอ้โห คือตูเจอแล้วเจอน้องโบน้องเจน น้องโบน้องเจน โอ้ยน้องโบน้องเจน เฟิงหมิน น้องโบน้องเจนเฟิงหมินน้องหมิน น้องโบอันนี้โบหรือเจนวะ เจนเจนเจนจะไม่ผิดเจนเจน เจ พี่เอกค่ะล็อกเกอร์อุ้ยอุ้ยพี่เอกโอ้พี่เอกไม่อุ้ยเอาเดี๋ยวพี่เอกมีหลายคนแล้วเนี่ย อุ้ยพี่เอกมีสองคนว่ะ เรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนมีพี่เอกนะคะพี่เอกทำไมถึงเรียกพี่เอกเพราะว่าพี่เอกเขาเล่น ตัวนั้นอ่ะ เล่นตัวนั้นนะคะก็นั่นแหละอุ้ยอุ้ย <laughs> พี่เอกจริงๆพี่เอกเราชื่ออะไรออซัมใช่ปะ อุ้ยอุ้ยเจนค่ะโดนเฉยเลยเจนค่ะ เจนค่ะ เอ้ยปั่นไฟปั่นไฟ นอนไปเอาเฟิงหมินเฟิงหมิน เฟิงหมิน ไอเจนค่ะเจนค่ะ เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ โอ้ยจะลุกแล้วมั้งเนี่ย มา อี ว้าย เมื่อกี้มาแอบปั่นไฟตรงนี้นะใครวะโบค่ะโอ้โหทั้งโบทั้งเจนเลย ทั้งโบทั้งเจนเอ้า หนูหายไปไหนอะหนู ตรงนี้โบลุกแล้วอ่ะเอ้ยโบอยู่ตรงนั้น อ่ะนอนไป เอ้ยไอ้คอเด็ด เฟิกหมินเฟิกหมินตาย อุ้ยขอโทษนะเจนขอโทษขอโทษคือเอาความจริงพี่ก็ไม่อยากตีหนูหรอกแต่ว่าแบบประมาณว่ามันช่วยไม่ได้นะคือพี่แบบ ก็ถึงหนูจะเป็นเป้าหมายพี่ก็ไม่ทำให้โทเทมพี่มันดีขึ้นนะ อุ้ยทำไมโบค่ะมันลุกไววะ โบค่ะ นอนไปเอ้าโอ้อย่างโง่ เดี๋ยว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 โอ้พี่ว่าพี่เอาน้องโบค่ะน้องโบค่ะ โบค่ะอุ้ยสูละ เอาน้องโบ น้องโบโอ้โห ตากระตุก คอเด็ดค่ะคอเด็ดค่ะ เด็ดค่ะ เด็ดค่ะหนูชื่อเด็ดมากับโบแล้วก็มากับเจน เดี๋ยวไปเอา นี้ก่อนนะคะเราไม่เฝ้าอยู่แล้วแต่ มันยังไงดีอะคือ มันอยู่แถวนี้กันไงก็เลยต้องเดินมาบ่อยๆมันคอเด็ดจะเดินมาแถวนี้นะ ไม่ได้เฝ้าหรอกไม่ได้เฝ้า อยู่ไหนเนี่ยไม่ต้องมาช่วยเพื่อนว่าแล้วว่าแล้ว เนี่ยเนาะเราเอาน้องโบค่ะเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใครวะถ้าจะเป็นคนนี้น่าจะเป็นคนนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวคอเด็ดมันวางว่ะ ต้องปั่นไฟกันแล้วอ่ะนอนไปเอาคอเด็ดคอเด็ดคอเด็ด เอายังวางไม้โอ้โหนักเปไม้เลยนะเนี่ยเอาดัดฟัน โถยดัดฟันโดน ดัดฟันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเปไม้มั่วอุ้ยอุ้ยอุ้ย หลุดปะเนี่ยหลุดหลุดหลุด ไปไป99ปะ99สาธุ99เพื่อนสาธุ99โบค่ะเจนค่ะอยู่ไหนวะแถวรู้สึกว่ามันเปไม้มั่วทุกคน มันเปไม้มั่วเกิน อยู่ก็แบบจะไม่ได้ไล่เลยวางเฉย เนี่ย <laughs> วางทำไมยังไม่ไล่เลย ไปเอานะยังวางอีกรู้ว่าแบบเป็นอันนี้เหรอ ไอ้ดูดิไอ้คอเด็ด เจ็บหมดแล้วตอนนี้เจ็บหมด อุ้ยมันฮิวกันแล้วหรือว่ามันใช้ปืนฮิวเองก็ไม่รู้ โอ้ยอยู่ไหนอะ ไอ้ปัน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 ไอ้ฮิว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 เอาฮิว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  อุ้ยเฟสสี่ว่ะทุกคน อยู่ไหนวะ วางไม้เหรอไม่ใช่ ไปช่วยเพื่อนแหละปะ เฮ้ยตรงนี้มีรอยเท้าเรียบร้อยเจอคอเด็ดอะค่ะ คอเด็ด ทำไมฆาตกรเดินช้าอย่างเงี้ยทุกคน ช้ากว่านี้มีอีกไหม เอาจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋เลยน้องคอเด็ดว่ะ น่าจะเป็นคนเล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะความโง่มันใช่อ่ะ ไป นอนไปน้องคอเด็ดเหมือนยังไม่โดนนะใช่ปะน้องคอเด็ดเหมือนยังไม่โดนตายหน้านี้ด้วย เรียบร้อย ฮิวว่าตรงนั้นแน่นอน มีการปั่นฟงปั่นไฟ อันนี้เจ็บอยู่เจ็บอยู่ บล็อกบล็อกบัดดี้บล็อกบัดดี้บล็อก เฮ้ย แก นอนไป คอเด็ด เดี๋ยวโบก่อนโบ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 ดัดฟันดัดฟัน เดี๋ยวมันไปที่อื่นนะ เอ้า เอ้า เถียงก็อยู่ตรงนี้นี่หายไปไหนอะ โอ้อยู่นี่นี่เองโอ้โหหาย อุ้ย เสียงแสดงว่าอยู่แถวนี้สินะ นั่นไงรู้ว่าแล้ว น้องโบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับ เจนอุ้ยลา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 อุ้ย ลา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  มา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 ออกมาเต้น เฮ้ยเราว่าเราปล่อยน้องโบดีกว่าเราปล่อยน้องโบดีกว่ามา เราปล่อยน้องโบนอนแล้วก็เอาน้องคอเด็ดนะคะ <laughs> เอาคอเด็ดคอเด็ด หน่อยได้แก ไม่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 ถึงจะเป็นน้องโบพี่ก็ไม่ปล่อยหรอก ไม่เอาไม่ปล่อยไม่ปล่อย ปล่อยปล่อยทำไมถึงต้องปล่อยด้วยอ่ะ เออแล้วว่าเราปล่อยน้องโบดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเพลงเดี๋ยวไม่มีเพลง เดี๋ยวไม่มีเพลงให้ฟังนะคะเดี๋ยวน้องโบเขาแบบลบเพลงออกทีนี่แบบ น้องเจนก็ตายไปแล้วน้องนุ่นก็คือไม่มานะคะงอน งอนงอน เกเดียควรปล่อยดีป่ะอีกทีหนึ่งก็อันนี้แล้วเนี่ย อ้าว หิวเพื่อน อย่าหนีฉันนะเอานี่เธอหนีเราเหรอ นี่เธอหนีเราเหรอไปไปไป แล้วถ้ามันเจอหลุมนะเดี๋ยวเราจะทำการฟันสิ ฟันสิ ฟันฟัน ลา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  มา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 ออกมาเต้น เอาเพื่อนไม่ปั่นไฟดิฮิวก็ฮิวไว้เดี๋ยวเจอหลุมเดี๋ยวเราจะปิดหลุมต่อหน้าเลย อย่าวิ่งดิ เฮ้ยมันเฮ้ยหลุมอยู่แถวนี้หลุมอยู่แถวนี้ หลุมอยู่แถวนี้ นี่เจอหลุมแล้วเพื่อน ปึ้งมึงมึงเอ้ยเฮ้ยน้องโบ น้องโบลุก เฮ้ยหนึ่ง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 น้องโบหายทุกคน เฮ้ยโอ้ยดูนู่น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  เฮ้ย น้องโบลุกได้ โอ้โหน้องโบดูไม่ได้เลย ไม่น่าเลยมันน่าจะมันมีมันคือถ้าเวลาจบเกมมันก็จะลุกเองใช่ป่ะเออ เฮ้ยเราว่ามันต้องมี มันต้องมี มันต้องมีกุญแจแน่ๆเลยว่ะทุกคน ดูเลย กุญแจแน่ๆเลยว่ะแต่ว่าเรา ยังสงสัยประตูอยู่นะอุ้ยไม่ได้ยินเสียง เอ้าเฮ้ยหนูทำไมหนูโบเปิดประตูไวจังอะหนูโบ
Why are you running?
เอ้า
Why are you running?
เฮ้ย หนูทำไมหนูโบเปิดประตูไวจังอะหนูโบ ปึ้งมึงมึงมึงเอ้ย น้องโบ ออกทำไม พี่อยาก แล้วนุ่น ล่ะ <laughs> ไม่มาด้วยน้องนุ่นไม่มา น้องนุ่นไม่มา เฮ้ยเป็นไปมันมีอะดรีนาลีนโถเอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เอาอันนี้มาเลย ก็น้ำไม่ได้เอา perk มาเลยอะ <laughs> please ก็ไม่ได้เอา perk มานะ เออมันมีอะดรีนาลีนนะอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลยโอ้โหเกินไป โอ้โหน้องโบทำไมเปิดโอ้โหประตูก็เร็วเกิน รีตุไปเปิดประตูอีก <laughs> ไม่อยากให้ออกอะ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ กด sub ด้วย
และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ